อื้อหือนางเอกลูกรัก GMMTV หลังผันตัวเป็นสาวโสดเธอเซ็กซี่เก่งมาก เรียกว่าเป็นนางเอกคนดังของช่องแกรมมี่สำหรับมุก วรนิษฐ์นอกจากจะเป็นสาวสวยแล้ว แถมตอนนี้ยังโสดสนิท หลังจากที่เมื่อช่วงเดือนที่แล้ว เธอได้ออกมายอมรับว่าในตอนนี้ห่างกับอดีตแฟนหนุ่มอย่างแม็กเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทัศนคติการใช้ชีวิตไม่ตรงกัน ล่าสุดในอินสตาแกรมของมุกก็ขอเพิ่มดีกรีความเซ็กซี่ ด้วยการนุ่งบิกินี่เกาะอกสีเบจเผยให้เห็นเอวคอดและผิวเนียนใสสว่างจนตาพร่า หลังจากที่ภาพนี้เผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีเพื่อนๆในวงการบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์ในความแซ่บกันมากมาย รวมไปถึงพี่ชายสุดหล่ออย่างเมฆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ไม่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  ซึ่งมุกก็ตอบกลับไปแบบน่ารักว่าอกแตกตายหรือยัง ฮ่าฮ่า